ข้อที่ 91 นะครับ เจมส์ โดม มอส และก็เต๋ามีอาชีพต่างกัน ก็จะมีโปรแกรมเมอร์ แพทย์ วิศวกร หรือนักบิน จากข้อมูลต่อไปนี้ เจมส์และมอส หัดเขียนโปรแกรมเป็นครั้งแรก โดมและนายแพทย์เคยไปหาวิศวกรให้สร้างบ้านเดียวกัน ให้สร้างบ้านด้วยกัน นายแพทย์เคยรักษาเต๋าและเจมส์ เจมส์และโดมไม่เคยพบกันมาก่อน ทีนี้โจทย์ถามว่าข้อใดถูกต้องเนาะ ดูข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 บอกว่านายแพทย์เคยรักษาเต๋ากับเจมส์ใช่ไหมล่ะ ซึ่งคนที่จะรักษาเต๋ากับเจมส์ก็ต้องเป็นโดมไม่ก็มอสใช่ไหม ใช่ แต่โจทย์บอกว่าเจมส์และโดมไม่เคยเจอกัน แปลว่าคนที่รักษาแปลว่าผู้ป่วยคือเจมส์เนาะ แปลว่าคนรักษานายแพทย์ต้องไม่ใช่โดม ก็คือไม่ใช่โดม ก็จะเป็นมอสนั่นเองครับ ก็คือจะได้ว่านายมอสเป็นแพทย์เนาะ เราได้แล้วว่านายมอสเป็นแพทย์ ทีนี้ก็ดูข้อ 2 ต่อเนาะ ก็คือโดมและนายแพทย์ก็คือมอส ไปหาวิศวกรให้สร้างบ้านด้วยกัน ซึ่งวิศวกรก็จะเป็นเจมส์หรือไม่ก็เต๋า จากข้อเดิม จากข้อ 4 เนาะ โดมไม่เคยเจอเจมส์มาก่อน ก็แปลว่าวิศวกรต้องไม่ใช่เจมส์ ก็คือเต๋านั่นเอง ก็คือวิศวกร ก็คือเต๋าเป็นวิศวกรนั่นเองนะฮะก็เราลองเช็ค choice นะฮะ มอสเป็นนายแพทย์ก็ถูกทั้ง 3 ข้อ เต๋าเป็นวิศวกรก็ถูกแค่ข้อกอไก่เนาะแปลว่าข้อขอไข่กับคอควายก็ผิดนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเจมเป็นนักบินกับโดมเป็นโปรแกรมเมอร์ถูกหรือเปล่าฮะก็ข้อ 1 เนาะ โจทย์บอกว่าเจมส์และมอสหัดเขียนโปรแกรมเป็นครั้งแรก แปลว่าคนที่หัดเขียนอ่ะไม่ควรจะเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะ ก็คือเจมส์กับมอสเพิ่งหัดเขียน ก็แปลว่าน่าจะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ ก็คือคนที่มีโอกาสเป็นโปรแกรมเมอร์ก็คือโดมนั่นเอง คนนี้ก็คือโดม โดมก็เป็นโปรแกรมเมอร์ ดังนั้นก็จะเหลือเจมส์ใช่ไหม เจมส์เป็น นักบิน เป็นนักบิน เจมส์ก็ต้องเป็นนักบิน ก็คือ ข้อกอไก่นั่นเองครับผม